การดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเนี่ย พูดง่ายๆคือหนึ่งนะครับไม่เดือดร้อนตนเอง สองไม่เดือดร้อนคนอื่น เท่านี้พอแล้วครับที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ด้วยตัวเองมีความสุข และคนอื่นๆก็จะมีความสุขครับ พระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นผู้ที่แสดงให้เราเห็นว่าท่านแบ่งปัน ทั้งวัตถุและปัญญาเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนชาวไทยเนี่ยได้เห็นว่า สิ่งที่พระองค์ท่านทำนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามโดยแท้จริง ประเทศไทย โชคดีที่สุดที่มีพระมหากษัตริย์ ในราชวงศ์จักรีและโชคดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ครับ